มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
คนแรก
เลือกการ์ดเลย
โอ้ เอาว่า
ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
โหนิโคอีกแล้วอ่ะ เป็นสายสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็การ access อีกแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่มีอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เราไม่มีแล้วกดสิบไปก่อนเลย อันเนี้ยตรงๆไม่เบิ้ลนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งมี เออร์นันเดสกับลีโอนาร์โดอีกแล้วนะ สองตัวนี้คู่คู่กันจริงๆ แล้วก็มีนิโคครับกับ อย่างที่บอกนะ
ตาฉันแล้ว
โลน่าครับ ตอนนี้เนี่ยเรากดสิบได้ไหม จริงๆแล้วกดได้นะครับ กดเลยไง แล้วลุ้นอีกทีแล้วมันออกแล้วไง
Double สิบ การ์ดดวง
แล้วสิบหูตัดไฟ
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
เอาระดับไฟครับ เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
สิบถึงสิบสองแล้วโอเค เราทอยเลย
Double สิบสอง
เอาว่า อันนี้เกมเร็วแล้ว
ตาฉันแล้ว
กดโลน่ามาครับ อันนี้มีให้เลือกสองทางเนาะ คือกดห้าไม่ก็สิบเอ็ดครับ
ดวง
ถ้าเป็นเราจะกดเท่าไหร่ดี
ตาฉันแล้ว
กดห้าดีกว่า กดห้าครับ เบียทิเซ่สอง แล้วก็ยุนอาสิบสองไง
ห้า
เป๊ะๆ แบบตามแผนเลย สามต่อศูนย์ครับ ตอนนี้เพราะว่าเขาโดนดับไฟนะ แล้วเขาทอยนะครับ เอาคืนหรือเปล่า เฮ้ย เราเบิ้ลแล้วไง โอ้โห เราเบิ้ลแล้วครับ เอาหกก็ได้นะเนี่ย หกสิบสองเนาะ เฮ้ย เอาละ เอาแล้วไง แล้วตอนนี้ครับเอ่อ รีโอนาโดป่ะ กับโลน่าก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะ โอ้โห แล้วไม่ยอมอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลหกมาเปิดแล้วไปสิบสองแล้วก็มาสามไง
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แล้วเรามาสิบสองทำไมก่อนผมเอาสองแล้วกันครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ไหนๆก็ถึงขั้นนี้แล้ว มันมาถึงวาระนี้แล้วก็กดสองไปเลยไงยึดเลยครับ
Double สอง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
โอ้โห แม่งเอ้ยสิบสองแม่ง
ซื้อต่อสำเร็จ
โอ้โห เอาอย่างนี้นะ
ตาฉันแล้ว
เอ่อ ถ้ากดสิบสองไปเนี่ยยึด แต่ถ้าเรากดสองถึงสี่เนี่ย ถ้าได้สามนี่เราจะ สลับเมืองเนาะ โอเคไหม โอเคครับ แล้วกดเบิ้ลสองไปก่อน
สี่
โอเค ตอนนี้มันสิบ สิบสองก็ได้ลุ้นการดวงเนาะ โอเคครับ ประมาณสิบสองแล้วก็หกนี่อย่าได้รายหนึ่งนะ ได้รายสี่ก็ยังก็ยังโอเค เราจะได้กดสิบสองแล้วกดหกได้ครับ แล้วตอนนี้กด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่
ตาฉันแว
เราต้องกดสิบสองแล้วก็อันนี้แล้วแหละสิบสองแล้วก็สิบเอ็ดครับ ตอนนี้เนี่ยห้าต่อห้านะแต่เหมือนว่าเขาจะใช้เออร์นันเดสเนาะ
ตาฉันแล้ว double สิบสอง
ตาหน้าเนี่ยใช้เออร์นันเดสก็เป็นหกแล้วก็ได้เดินอีก
การ์ดดวง
เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้วเก็บการ์ด
เอามา เอาการ์ดดวงมามาสุ่มการ์ดดวงแล้วก็เจอการ์ดเนี่ยนางฟ้า ไม่คุ้มเลย
สิบเอ็ด
ไม่คุ้มเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม มีเก้าครับที่น่ากด แต่จริงๆแล้วกดหกก็ได้นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งกดโลน่ากดโลน่าก่อนนะ ยังไม่ใช้เออร์นันเดสครับ น่าจะเอามาป้องกันอะไรก่อนเนาะ คือโอ้โห หรือว่ากันบ้านวะ นี่ปะกันตกเลยปะเออกันเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่มี แอ็กซ์เน็ต ไง ก็ใช้เลยแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ใช้เลยก็แล้วกันเฮนรี่ใช้ไม่ค่อยคุ้มครับตอนนี้ ตอนนี้ต้องกดหกลุ้นเบิ้ลครับ แล้วไม่เบิ้ลไง แล้วมีสิบสองที่เบิ้ลได้ครับ ก็อยากจะได้เบทิเซ่ประมาณสองก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ค่อยไปสิบสองครับ แล้วตอนนี้ใช้นิโคเลยไง นิโคครั้งแรกของเขาครับ กี่ M อ่ะสี่โอ้โหห้าสิบกว่า M เลยว่ะ ได้เงินเดือนเพิ่มด้วยเนาะ แล้วเหลือนิโคสองครั้งครับ เออร์นันเดสยัง ยังไม่ได้ใช้สักครั้งเลยเนาะ เหลือสองครั้งครับ แล้วก็โลน่าครับ เหลือสองใบกับรีโอนาโดครับ สุ่มได้อีกสองครั้ง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งถ้าจะกดรีโอนาโดตาหน้าก็จะสุ่มลายสามก็ลายสี่ไง แล้วแย่แล้วครับผมขอสอง
ตาฉันแล้ว
หกก็ได้
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้โหแล้วไปนู่นเลยไง นี่ไง ผมได้สุ่มการ์ดดวงอีกแล้วครับท่าน
ตาฉันแล้ว
แต่จริงๆแล้วเราไปสิบสองก็ได้เนาะ โอเค เปลี่ยนแผน
double สิบสอง
สิบสอง อ่า
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เจ็ดแปดเก้า เอาอีกแล้วว่ะ สิบ สิบเอ็ด เอาตรงนี้แล้วกันครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ตรงนั้นแล้วก็สี่เนาะ ยุนอามาอีกแล้วครับ
double สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่อยากกดเก้าเลยอะจากใจ
ตาฉันแล้ว
ไม่อยากกดเก้าแต่ผมขอกดเฮนรี่ก่อน สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด
ตาฉันแล้ว
อ่า โอเค
สิบเอ็ด
เก้าต่อแปดครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มีสามโผล่มาว่ะ เราจะกดสามแล้วค่อยยุนอาไหม แล้วลีโอนาร์โดแล้วว่ะ เฮ้ย ผมว่าสาม work ได้ถือว่าได้อยู่ครับ แต่จริงๆแล้วกดเก้าก็ work นะ ผมว่ากดเก้า work ครับ เอางี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาเล็งลายลายสี่อยู่แล้ว
ตาฉันแล้ว
ผมว่าเก้านี่แหละอืม ก็มาไอ้นี่สักนิดนึงเนาะโอ้โหแล้วมีเบิ้ลสอง เบิ้ลสองพึ่งมา แต่ไม่เป็นไรเนาะและอีกฝ่ายหนึ่งกดเออร์นันเดสแล้วครับ คือผมผมจะไปลงสิบสองแล้วก็ ไปลงสิบสองแล้วก็เท่าไหร่ดีวะเนี่ย สิบสองแล้วก็เก้าเนาะ มาครับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งครับยังไม่กดนางฟ้าเพราะว่าเพิ่งเพราะว่าเพิ่งใช้เออร์นันเดสไปเนาะ
สุดยอด
ก็เลยยังกดไม่ได้ครับแล้วตอนนี้เขามาตกเมืองเราแล้วซื้อต่อไปแล้วครับสิบสามต่อเก้าครับตอนนี้
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
อ่า
ตาฉันแล้ว
คือเขาเหลือแต้มนิดเดียวแล้วนะมา
ตาฉันแล้ว
ผมจะสิบสองแล้วก็สามนะครับ
double สิบสอง
เฮ้ยไม่ใช่ดิสิบสองแล้วก็เก้าเนาะ
ตาฉันแล้ว
สิบสองแรก อ่าสองหนึ่งสองโอ้โห น่าเสียดายครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะสลับเมืองเหมือนกันนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอเคไม่ใช้แล้วกัน
ไม่นะ
มา
ซื้อต่อสำเร็จ
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้ อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะกดโลน่าขึ้นมือนะ กดแล้วครับ แล้วมายึดหรือเปล่าต้องมายึดเมืองที่เรายืนอยู่นะถึงจะยึดได้ครับ แล้ว พอดีป่ะโอ้โหไม่ใช่ครับเป็นการ์ดดวงนะแล้วการ์ดดวงใบนี้โอ้โห ดูดิ ตัดไฟแต่ไม่เป็นไรครับเรามีนางฟ้าเนาะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมการ์ดป้องกัน
ใช้เลย แล้วโลน่าผมยังเหลืออีกเยอะ
ตาฉันแล้ว
แล้วมาอีกใบหนึ่งครับ มาอีกแล้วใบหนึ่ง
การ์ดดวง
ถ้าเรากดสองเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อีกใบหนึ่งคืออะไรวะ
double สอง
เจ็ดจ้ะ อ่าอันนี้คือเวนละ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ตาฉันแล้ว
อันนี้คือเวนมาก ผมกดเฮนรี่ก่อนเลยเพราะว่าในมือเราเนี่ยมีเจ็ด เจ็ดเนี่ยกดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีสามนี่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องลุ้นเจ็ด แปด เก้าครับ ต้องลุ้นเจ็ดแปด
ตาฉันแล้ว
เก้าแล้วมันไม่ออกอยู่แล้วมันไม่เคยออกเพราะว่าผมกดเบิ้ลแปดนี่ไง
เก้า เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
พื้นที่เราจะสร้างนะครับ เอาจริงๆแล้วนะสร้างลายสองก็ได้นะเนี่ย อืม คิดเยอะอีกแล้วครับโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างตรงนี้แหละ แล้วก็กดสามเนาะอีกฝั่งหนึ่งใช้ลูกเต๋ากระโดดแล้วครับ น่าจะโดดเฮ้ยโดดมาตรงนี้ผมก็ยึดนะ โดดมาตรงนี้ผมยึดนะครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าเขามีนิโคเนาะ
สาม ใช้การ์ดป้องกันไหม
เออใช้ไหมวะยกเลิกไม่ใช้นะ อีกฝั่งหนึ่งผมว่าน่าจะเปิดด้วยนิโค พอเปิดด้วยนิโคก็ทอยไปครั้งหนึ่งเฮ้ยแล้วไม่ใช่ครับ เปิดด้วยลีโอนาร์โดครับแบบไม่สุ่ม แต่ว่าเราเหลืออีกแต้มเดียวนะ คือผมกดสิบสองไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย แล้วทันด้วยไง ทันด้วยไงครับ อันนี้ผมซวยนะเนี่ย ถ้าผมกดสิบสองไปอะ
ลืมถูกฉันต่อไปแล้วอ่ะ
สี่ ห้า หก ผมต้องได้หกอะ ไม่ได้หกก็ได้ห้าครับ แล้วตอนนี้สิบห้าต่อ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย มันเป็นไปได้แล้วไง ตอนนี้สิบห้าต่อสิบสามครับ แล้วเขาได้เดินอีกตาหนึ่งนะ อุ้ยแย่แล้ว โอ้โห แล้วเกมพลิก แล้วเออร์นันเดสเขามาแล้วด้วย โอ้ เรียบร้อยปะน่ะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย แล้วเป็นไปได้อย่างไรครับ เรารอด เอาอย่างนี้ เอาให้ง่ายที่สุดเลยนะ ผมต้องได้หกครับ
ตาฉันแล้ว
ผมจะกดสิบสองก่อน
double สิบสอง
ผมต้องได้หกเท่านั้น ถ้าได้ห้าก็ต้อง
ตาฉันแล้ว
ทางรถไฟปะ คือตอนนี้คือเขาไม่มีนางฟ้าในมือเว้ย แล้วอันเนี้ยคือวัดแหละ
เจ็ด ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
อันนี้คือจบแล้วนะ อันนี้ผมว่า ว่าเรารู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา คือเขาเดินไปซื้อตรงไหนก็ได้แล้วก็กดเออร์นันเดส เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
แต่ไม่วะ แล้วไม่ไง เราจะเสี่ยงดวงไหมทุกคน เราจะเสี่ยงดวงไหมอะผมว่ามันมาถึงขั้นนี้แล้วอะ
ตาฉันแล้ว
มันมาถึงขั้นนี้แล้วครับ แล้วสองถึงสี่เลย
double สอง
เอ อ สองถึงสี่เลยใครกลัว
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ห้าถึงเจ็ด มันมาถึงขั้นนี้แล้วเบิ้ลหกไหมเฮ้ย
double หก ตาฉันแล้ว
เอาดิ เฮ้ยเจ็ดไม่ได้ สองถึงเจ็ด มาครับ ผมว่าผมว่าใบเนี้ย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
พลิกชีวิต ชีวิตผมจะเปลี่ยนไปแน่นอน
กระโดดสี่ การ์ดดวง
เฮ้ย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
โอ้ยเกิน ดูดิ โอ้โห แล้วชนะได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้เย่
เป็นไปแล้วไง คนแรกครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
มา
เลือกการ์ดเลย
โอ้โห แล้วชีวิต อือหือ
ฉันได้เล่นคนที่สอง
อันนี้คือ เอา โดนลบ ยี่สิบห้า เอ็ม ตอนเปิดเกมพระเจ้าช่วย โอ้โห อันนี้คือชีวิตเปลี่ยนไปแน่นอน เจอแบบนี้ นี่คือห้องห้าหมื่นนะเนี่ย แล้วโดนเล่นแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
ยึดแพงไหมวะ โอ้ อย่างแพงพระเจ้า โอ้พระเจ้ามากดเก้าก่อนเลย
เก้า
ผมจะสร้างหลังเล็กนะ เออเฮ้ยบวกอย่างเยอะครับท่าน รอบนี้ต้องสร้างหลังเล็กครับ เพราะมันไม่ไหวจริงๆ
สี่
โอ้โห มายึดเลยไง เห็นผมสร้างหลังเล็กเรายึดเลยครับ เพราะว่าเงินอีกฝ่ายหนึ่งเยอะเนาะ
ตาฉันแล้ว
มี หนูน้อยหมวกแดงนะครับ ใช้ได้สี่ครั้ง ก็คือนางฟ้าผมยัง ยังกันไม่หมดเลยอะ มีหนูน้อยหมวกแดงว่ะ มีชูเนาะ พูดง่ายๆ มีชูมี
Double สิบสอง
อ่า มีเฟด มีเบติเซ่ แล้วก็วัสัน อือหือ แล้ว หกดาวตันหมดไง
การ์ดดวง
แล้วโดนสลับเมือง เฮ้ย สลับเมืองหลังเล็กยังสลับอีกเหรอ
ตาฉันแล้ว
เอาผมถามจริง แล้วผมเบิ้ลเลยสิบสอง
Double สิบสอง
บ้านหลังเล็กเขายังเอาผมอีก
การ์ดดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ไม่เว้นจริงๆเลยครับท่าน สิบเอ็ดหรอ
ตาฉันแล้ว
เอาถึงสิบถึงสิบสองไป
สิบ
โอ้โห แต่ไม่เจ็บเนาะ เพราะว่าเป็นหลังเล็ก
สำเร็จ
อืม ผมว่านะ เอาเบียร์ทิเซ่ผมเนี่ย ประมาณสักสองก็ได้แล้วกัน เออ เบียร์ทิเซ่ผมสอง แล้วก็ไปสร้างแลนด์มาร์คลายที่สี่เนาะ
Double สี่
โอ้โหแล้วอีกฝ่ายหนึ่งครับ double สี่ครับ แล้วตอนนี้ใช้ได้แล้ว โอ้ย อย่าบอกนะ ผมโดนชูนั่นไง ชัดเจน โอ้โห แล้วโดนแค่ สิบ เอ็ม โอเค โอเค แค่ สิบ เอ็ม แล้วตอนนี้เราก็จะสะ โอ้โห แต่มีเฟดนะ คือเฟดถ้าได้ซื้อต่อนี่คือ
สุดยอด เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
คือตอนนี้ผมซวยแหละ เอาแค่นี้เลย แต่ว่าเรายังมีความหวังครับ คือลายสองเนี่ย
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอเค คือเมื่อกี้ผมจะบอกว่า ถ้าเราได้เบิ้ลสองเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มันก็ยังพอว่าไง เพราะว่าเราก็จะสามารถเล่นลายที่สองได้นะครับ
Double หก
แต่ตอนนี้มันเหมือนจะ
ไม่นะ
โอเค
ซื้อต่อสำเร็จ
อา
ตาฉัน่แล้ว
คือเราต้องเสี่ยงดวงแล้วแหละ คือผมจะเสี่ยงดวงก่อนที่จะใช้นางฟ้านะครับ ขึ้นมือ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าผมว่านะ โอกาสที่ผมจะโดนเนี่ย
Double สิบสอง
ไม่โดนเฟดก็
การ์ดดวง
แล้วมาทำไมก่อนเอ่ย อันนี้
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
มาทำไมก่อนครับ ลูกเต๋าคูณสองไม่คุ้ม ยี่สิบเจ็ด เอ็ม เฮ้ย ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ผมว่าคุ้ม
การ์ดดวง
ยี่สิบเจ็ด เอ็มครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
สร้างระยะไกลโอเค ถือว่าได้ครับ เพราะว่าสร้างมันแพงเนาะ อีกฝั่งหนึ่งมันบวกค่าสร้างเราแพงครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมกดนางฟ้าขึ้นมือไง ผมกดนางฟ้าขึ้นมือครับพร้อมปะทะและเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
น่าจะใช้ เฟดว่ะ
สิบเอ็ด
ผมว่าเฟดน่าใช้ เฮ้ย โอ้โห สิบห้า เอ็ม หรอ เอาแค่หลังนี้แล้วกัน วัตสันเนาะวัตสันมันมีสลับเมืองนะครับใช้วัตสันก็ได้แต่นั่นไง เฟดน่าใช้ครับ แล้วเฟดมาเลย โอเคครับลายที่สามเขาเล็งลายที่สี่แล้วด้วยเนาะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่าไม่น่ากลัวครับ
การ์ดดวง
ถือว่าถือว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ คือถ้าเราโดนตัดนางฟ้าไปเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
สวย ถ้าเขาได้ซื้อต่ออะไรแบบนี้เนาะ และอีกฝั่งหนึ่งครับ
เก้า
โอ้โห แล้วเขาก็ขยันยึดแล้วด้วยนะ สิบถึงสิบสองไม่ work ว่ะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
ต้องกดแค่ห้าครับ ต้องกดแค่ห้าแล้วก็ลุ้นเอาว่า
ห้า
มันจะเบิ้ลสิบสองให้เราไหมถ้าเบิ้ลสิบสองก็สลับเมืองได้นะเนี่ย และอีกฝั่งหนึ่งใช้ครับเบียร์ทิเซ่แล้วนะน่าจะเบิ้ลทีหนึ่ง เอาวัตสัน ไปใช้อะไรอย่างนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะใช้อะไรโอ้โหแล้วเบิ้ลหกไปแล้วครับ
Double หก Yes
ถ้าวัตสันกระโดดไปตรงร้านค้าแล้วสลับเมืองก็ได้นะเนี่ย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เขากดสลับเมืองอย่างเงี้ยเนาะก็ได้เหมือนกันครับ แล้วเอาหรือเปล่าวะ เอาแล้วครับหรือไม่ก็สุดจุดสตาร์ทอะเอางี้ คือจุดสตาร์ทก็ได้รับเงินแล้วก็สร้างนี่ไง ผมว่านะ
การ์ดดวง
อ๋อเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหออแลนด์ แต่มันก็น่าจะออแลนด์คุ้มอยู่แล้วครับ ออแลนด์ยังไงก็คุ้มเนาะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งครับเสี่ยงดวงโอ้โหแล้วอัพ
การ์ดดวง
land
ตาฉันแล้ว
แล้วมันไม่มี land ให้สร้างแล้วไง แล้วตอนนี้นะครับคือตัวปั๊มเงินเขามีอยู่อย่างเดียวก็คือชูเนาะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว
เพราะว่า
Double หก
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงอะ ไม่มีพวกไซเฟอร์อะไรอะ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีพวกไอเนี้ยอะไรวะแอคเนสสิไม่ใช่ตัวตก meta นี่ครับแล้วกดเฮลลี่ไง นอกจากชูเราก็กันได้หมดนะชูเพราะว่าเรามีนางฟ้าบนมือหนึ่งใบแล้วก็
ตาฉันแล้ว
แล้วก็มีเอ่อที่ยังไม่ได้กดอีกสองใบครับผมว่ากันชูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
เก้า
แต่ที่น่ากลัวก็คือเฟดเนาะ มันมาดิ ผมบอกเลยว่าผมใช้กันแน่นอนสามแล้ว สิบ เอ็ม โอเคใช้ก็ใช้ครับใช้ใช้
ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกัน
ไหนๆเราจะใช้แล้วครับก็ใช้เลย เออ แต่จริงๆมัน
สิบเอ็ด
น่าจะไอ้นี่เยอะกว่านี้นะผมจะได้รู้สึกว่าคุ้มไง แต่ไม่เป็นไรแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับเฟดมาแล้วแต่ผมจะกดยุนอาแล้วไปที่สิบสองแล้วก็กดโลน่าครับเพื่อที่จะเอามากัน
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
เฟดของเขาครับ
Double สิบสอง
ถ้าได้ซื้อต่อนี่ก็คือซวยเหมือนกันเพราะว่าลายสองนี่เขาจ้องจะเล่นผมแหละ
ตาฉันแล้ว
เขาเขาเตรียมแหละลายสองนะเห็นปะ ช่องที่เจ็ด
การ์ดดวง
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
โอเค โอเค กดเจ็ดได้ โอเคครับ อย่างน้อยถ้าเขาไปลายสามแล้วได้ซื้อต่อก็ยังมีการ์ดกันเนาะ แต่ถ้าเขาไปลายสามเฮ้ย ผมมาลายหนึ่งเลยครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอเคครับ คือไม่ได้ซื้อต่อไม่ได้แบบสถานะเนาะ
การ์ดดวง
แล้วก็เป็นได้สร้างลายที่สองแทนครับ ก็สร้างหลังเล็กนะ ตังเริ่มหมดเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาออแลนไปไง
สาม
แล้วโดนยึดอีกแล้วอะทุกคน
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
สิบแปดเอ็ม ว่ะอีกฝ่ายเหลือ สิบแปด
ตาฉันแล้ว
เอ็ม ก็ เจ็ดแปดเก้าไหม ผมลุ้นเลย
double แปด
เฮ้ย โอ้โห แต่มัน
การ์ดดวง
โอเค หนึ่ง สอง สาม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ผมสร้างอันนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มาสามปะอุ้ยแต่เขาลุ้นสองว่ะ
ตาฉันแล้ว
เขาเบียร์ทิเซ่ลุ้นสองครับ
สาม
คือถ้าได้สองนี่คือ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่ใช้ครับ
นะ
เราซื้อเลย
ซื้อต่อสำเร็จ
อีกฝ่ายลุ้นเบียร์ทิเซ่สองครับ จะเป็นสิบสี่แต้มนะ แต่ผมสร้าง อ่า ไอ้นี่หกไว้แล้ว เลขที่หกไว้ตรงลายสองนะครับ คือมันก็จะไอ้นี่นะ
double แปด
โหแล้วไปแปดไง วัดสันมา วัดสันเราก็กันได้ครับ แต่ว่าถ้าไปทางรถไฟหรือจุดสตาร์ทนี้กันไม่ไม่ไหวนะ แล้วดูนะครับว่าเขาจะใช้วัดสันหรือเปล่า แล้วไม่ใช้ครับ ใช้เป็นกลาสกระโดด
กระโดดสอง
หุย
สุดยอด
โอเค แต่เรามีเจ็ดแปดเก้าครับ
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
มีเจ็ดแปดเก้า ผมกดก่อนเลยไง
ตาฉันแล้ว
ผมกดเฮนรี่ก่อนครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลง ลงเท่าไหร่ก็ได้เอางี้ดีกว่า
ตาฉันแล้ว
ผม ผมสุ่มๆเลย แต่ว่า
แปด
อ่า
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้ไหมวะ สาม เอ็ม ไม่ต้องใช้ไหมทุกคน ไม่ใช้ดิ ใช้ทำไมอ่ะ เพราะว่า
ซื้อต่อสำเร็จ
เพราะว่าไอ้นั่นเยอะกว่าอีกครับ หนูไอ้เนี่ยนะ ชูเนาะ หนูน้อยบวกแดง คือถ้ากดมาเนี่ย ขั้นต่ำคือ สิบ เอ็ม ยังไงก็กัน อ่า การหนูน้อยหมวกแดงน่าจะคุ้มกว่าครับ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจว่าจะใช้อะไรครับ วัตสันนะ คือสลับเมืองเขาใช้ไม่น่าได้ปะ ได้เหรอ ถ้าซื้อ
การ์ดดวง
เฮ้ย ยังได้อีกเหรอ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
อุ้ยเกิน โอ้โหลดเยอะมากเลยนะน่ะ โอ้โห แต่ยังว่าแหละครับ มันคือหกดาวไง เราไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะ
เจ็ด
อ่า เวรแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เอ่อผมจะกดอะไรเดี๋ยวนางฟ้านะ มีวิธีเดียวให้เราเล่นนะครับคือกดนางฟ้าแล้วก็กดแปดไป
การ์ดดวง เก็บการ์ดแล้ว
ตาฉัน
ต้องกดแปดครับ
แปด
แต่ไม่เบิ้ลเนาะ เอ่อร้านค้าไม่มีอะไรให้แล้วครับคือเขาเล่นคนเดียวเลยนะร้านค้ารอบเนี้ย สิบสองไหม
ตาฉันแล้ว
สิบสองดีไหมว่าทุกคนมัน สองสามสี่ห้าหกสิบสองแล้วก็เจ็ดอ่ะ สิบสองแล้วเจ็ดครับ สิบสองแล้วไปเจ็ดคือ
ตาฉันแล้ว
work อ่ะถือว่า work นิดนึง
double สิบสอง
ก็ยังถือว่า work <laughs> มีออมไม่มี land ไม่มีออแลนครับแล้วก็ไปเจ็ดเนาะไปยึดอีกฝ่ายหนึ่งครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
แต่ว่าถ้าเราไปยึดเนี่ยเสียประมาณ สิบหก เอ็ม โอเคผมจะยังไม่ใช้การนางฟ้าแล้วกันนะ
เจ็ด
เพราะว่า
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อ่าผมกลัวโดน ยี่สิบ เอ็ม แล้วกันหรือไม่ก็ สามสิบ เอ็ม น่าจะใช้อันนั้นคุ้มกว่า
ซื้อต่อสำเร็จ
มา แล้วมาดูเลยครับว่าชูเขาเนี่ยจะให้เฮ้ยเดี๋ยว นางฟ้าผมไม่พอหรอ ยี่สิบ เอ็ม จริงๆด้วยครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
เราใช้เลย อือหือนี่ผมสู้กับ กับการ์ดหกดาวม่วงยังไม่หมดสักทีครับแล้วดูช่องของเราดิ
หก เจ๋ง
อ่า
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
อาการเริ่มออกแล้วนะฝั่งเราคือผมไม่มีคือเราไม่มีของแล้วเนาะ
double สอง ไม่นะ
นอกจากจะไปเสี่ยงการ์ดดวงเอางี้ดีกว่า
ซื้อต่อสำเร็จ
มา
ตาฉันแล้ว
มาเลยการ์ดดวงอันเนี้ย
แปด
ขอแบบดีๆเลย
การ์ดดวง
โอ้ไฟดับว่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
ไฟดับไฟดับไฟดับ ถ้าเอาแต้มเนี่ยเราต้องดับ เมืองใหญ่ครับ อ่ะผมดับเมืองใหญ่ดีกว่าเนาะ เราจะดับเมืองใหญ่นะครับเพราะว่า มันได้แต้มเยอะกว่าไง ผมจะกดสองถึงเจ็ดแล้วกดลงที่สองครับแล้วเราจะกดสองถึงสี่เอานะ อืมต้องปิดแต้มก่อนครับเพราะว่าเขามีเบียร์ทิเซ่เนาะ เมื่อกี้เขากดมาแล้ว
Double สิบสอง
นั่นไง นี่ไง ถ้าไม่ปิดแต้มคือโดนแน่นอน แล้วเราลงสองไม่ได้ครับ จริงๆเราอยากลงสองไง
แปด
โอ้โหสิบสามสิบสี่แต้ม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
วัดสันก็จบแล้วไหมอะแต่จริงๆเราต้องลงสองแล้วมันพอไหมวะ
ดีจ้า
อ่า อ่ะ แม่งต้องยึดครับ ต้องยอมครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยสอง
มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่นะ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
ไม่ไหวจริงนะ คือมันแบบ ชีวิตจะเปลี่ยนไปไง
สาม
แล้วกดสามเปิดไฟครับสิบโอ้โห
ตาฉันแล้ว ดีจ้า
แล้วเราเนี่ยต้องสุ่มการ์ดดวงแล้วครับ
ห้า
เขาเรียกว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปไงเออเปลี่ยนชัดๆเลยครับ
การ์ดดวง เก็บการ์ด
คือแบบว่า มีฮิโมจิอีกนะ
double สิบสอง yes
ถ้ามีหกดาวอย่างนี้ผมว่านะ ยังไงก็ไหวครับ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
อือหือแต่ก็ก็ก็ถือว่าเท่าที่ทำได้แล้วนะ
ไม่
ได้ประมาณนี้ สำหรับผมก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งยังจะรีอีกเหรอ การหกดาวนี้นะมารีกับ